หากจะพูดถึงเกมที่ผมสนใจเป็นอย่างมาก แถมเข้าเค้าธีมช่องสุดๆ คงไม่พ้นกับเกม Blasphemous ครับ หากว่าดูแต่ภาพอย่างเดียวแล้ว มันก็เหมือนกับเป็นเกมแนวขนาบข้างไล่ฟันไปเรื่อยๆ คล้ายๆกับเกม Castlevania ที่เล่นในมือถือตั้งแต่ตอนผมและคุณผู้ชมหลายๆท่านยังเป็นเด็กได้แบบไม่มีผิดเพี้ยน แต่ความจริงครับ เกมนี้กลับมีอะไรมากกว่านั้น เนื้อเรื่องเนื้อหาต่างๆที่เข้มข้นแถมเหมือนเสียดสีความเชื่อคริสตชนจัดๆ แล้วอีกทั้งยังถอดแบบกันมาแบบไม่ผิดเพี้ยนกันเลยทีเดียว ตรงตามชื่อเกมครับ เกมนี้เป็นเกมที่ตั้งคำถามกับสิ่งที่เรียกว่าพระเจ้า ความงมงาย และอะไรคือศรัทธาที่ถูกต้อง จนทำให้ผมเกิดความสนใจพุ่งไปดูเนื้อหาเรื่อง รวมถึงลองสัมผัสด้วยตนเองมาเลยว่ามีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ และแล้วก็ค้นพบความจริงกับเกมนี้ครับ ต้องบอกก่อนครับว่าเกมนี้ถูกสร้างขึ้นโดยสตูดิโอ The Game Kitchen ที่ตั้งอยู่ในเมืองเซบียา ทางตอนใต้ของสเปน ก่อตั้งโดยกลุ่มเพื่อนที่หลงใหลในการทำเกม และได้สร้างชื่อเกมจากผลงานอินดี้อย่าง The Last Door ก่อนมาหาทางเลือกใหม่ที่ท้าทายกว่าเดิม นั่นก็คือ Blasphemous นั่นเองครับ มาริซิโอ กาเซีย โปรดิวเซอร์และ ซี อี โอ บอกว่าเริ่มทำกันมาตั้งแต่ เจ็ดถึงแปด ปีก่อนจะจริงจังหลังโปรเจกต์ เอส เอ็น เอ เอนลิก คาบิซาเป็นกัปตันของเกมนี้ครับ เป็นทั้งครีเอทีฟและ Art Director ผู้ริเริ่มกลิ่นอายศาสนาแบบสเปนและภาพ pixel art ของเกมครับ และที่สำคัญเลยคือเกมนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากคาทอลิกแบบสเปนโดยตรง อีกทั้งยังได้เค้าลางเสียดสีจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่สะเทือนขวัญของจริง ที่สร้างชื่ออันฉาวโฉ่ให้กับสเปนเลยทีเดียวในเหตุการณ์ Spanish Inquisition นั่นเองครับ โดยเหตุการณ์นี้นั้นคืออะไร และทำไมถึงเป็นแรงบันดาลใจ วันนี้ผมนิน The Mythos Requiem จะพาคุณผู้ชมไปตามหาความจริงกันครับ หากคุณผู้ชมพร้อมแล้ว กดไลค์ กด Subscribe แล้วเราไปลุยกันเลยครับ ก่อนจะเล่าถึงเหตุการณ์ที่เป็นแรงบันดาลใจเสียดสีสุดๆให้กับผู้พัฒนาและตัวเกม ผมก็ต้องขอเล่าถึงลักษณะเกมให้กับคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยเล่น หรือไม่มีข้อมูลกันก่อนนะครับ โดยขอเริ่มมาจากเนื้อเรื่องกันก่อนเลยครับ เรื่องมีอยู่ว่าในดินแดนแห่งหนึ่ง ซึ่งศาสนาได้กลายเป็นทั้งกฎแห่งรัฐและโทษแห่งบาป มีเพียงสิ่งเดียวที่ทรงอำนาจเหนือชีวิตและความตาย ไม่ใช่พระเจ้า แต่คือ The Miracle ปาฏิหาริย์ลี้ลับที่ไม่อาจอธิบายได้ด้วยเหตุผลหรือพระคัมภีร์ใดๆ และนี่คือเรื่องราวของผู้ที่แบกรับความผิดบาปไว้ทั้งปวง ชายผู้ไร้นาม ผู้เป็น The Penitent One ผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายแห่งพี่น้องแห่งความเสียใจ หรือ Brother of Sorrow ผู้เดินทางในโลกแห่งศรัทธาที่ได้แปลเปลี่ยนเป็นคำสาปและความศักดิ์สิทธิ์ได้กลายเป็นบาป เรื่องนี้คือความศรัทธาที่บิดเบี้ยว เมืองที่เราอยู่และเป็นฉากในเกมนั่นคือแคสโตเดีย ดินแดนที่ถูกควบคุมโดย The Miracle พลังเหนือธรรมชาติที่บังเกิดขึ้นจากคำอธิษฐาน ความเศร้า ความผิดบาป และการลงโทษ แต่มันไม่ใช่ปาฏิหาริย์ในความหมายที่เรารู้จัก เพราะแทนที่จะรักษา มันกลับลงโทษ แทนที่จะปลดปล่อย มันกลับพัฒนาการ แทนที่จะทำให้ผู้คนบริสุทธิ์ มันกลับเปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นสัตว์ประหลาด เป็นรูปเคารพที่บิดเบี้ยว ร่างทรมานที่สวดอ้อนวอนด้วยเลือดและหนามเหล็ก Penitent One ได้ฟื้นขึ้นจากความตายโดยไม่ได้เอ่ยถ้อยคำใดเลยแม้แต่น้อย ภารกิจของเขามีเพียงสิ่งเดียว คือการทำ การชดใช้และนำคำตอบแห่ง The Miracle กลับคืน เขาต้องเดินทางผ่านหมู่บ้าน หมู่วิหาร ป่าทึบ และนครศักดิ์สิทธิ์ที่ปกคลุมด้วยบาป ทุกย่างก้าวมีเลือดและคำสวดแหกพลาทุกศัตรูเคยเป็นมนุษย์ ทุกพระสงฆ์เคยมีศรัทธา แต่ตอนนี้พวกเขาได้กลายเป็นบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่เทวะ แต่คือสิ่งที่พระเจ้าเองยังทอดทิ้ง Penitent One พบว่าการจะเข้าถึง The Cradle of Affliction ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สูงสุด เขาต้องได้รับอนุญาตจาก สาม คุณธรรม บุคคลผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับผลกระทบจาก The Miracle โดยตรง ดิโอเกเชียส นักบุญผู้ยืนเฝ้าหลุมศพของเหล่า Penitent อย่างไม่ยอมหลับ เอสดราส นักรบ ผู้พาร่างพี่ชายที่เน่าเฟะไปทั่วทั้งดินแดนเพื่อสวดขอให้เขาได้รับการอภัย พาพาตัวและเดอะแลนทิโอ คู่รักผู้เฝ้ารอวันปลดปล่อยแม้จะตายไปแล้ว แต่ละคนแต่ละสถานที่คือลางแห่งความสลดที่สะท้อนให้เห็นว่าสิ่งที่พวกเขาทำอาจจะเริ่มต้นด้วยศรัทธา แต่จบลงด้วยความบ้าเลือด นี่คือคำสารภาพแห่งคาสโตเดีย Penitent One เรียนรู้ว่าต้นกำเนิดของ The Miracle มาจากชายคนหนึ่งชื่อเอสคริบา ผู้เคยเป็นอัครสังฆราชแห่งศรัทธา เขาเชื่อว่าตนเองนั้นสามารถทำให้ตนเองกลายเป็นภาชนะของปาฏิหาริย์ และเมื่อความสิ้นหวังของประชาชนหลั่งไหลเข้ามาหาเขา ร่างของเขาก็เปลี่ยนไป กลายเป็น His Holiness Escriba เทวะผู้ศักดิ์สิทธิ์แต่ผิดรูปร่าง บิดเบี้ยวและเป็นอมตะ Penitent One ต้องเอาชนะเหล่าสาวกผู้ทรยศ ตำรวจศาสนาอันบราคัง และอัครทูตแห่ง The Miracle ก่อนจะพบร่างสุดท้ายของเอสคริบา ที่หลอมรวมกับความศรัทธาอันบิดเบี้ยว การต่อสู้ครั้งสุดท้ายไม่ใช่เพียงแค่ร่างกาย แต่คือการต่อสู้กับแนวคิดศรัทธาอันบิดเบี้ยวของเอสคิบา เอสคิบาไม่ได้พ่ายเพราะพลัง แต่พ่ายเพราะคำถามที่ Penitent One ถามโดยตรงต่อการกระทำเขาเอง ศรัทธาที่ต้องแลกมาด้วยเลือดยังถือว่าเป็นศรัทธาหรือไม่ เมื่อเอสคิบาล่มสลาย The Miracle ก็ให้รางวัลสุดท้ายแก่ Penitent One แต่มันไม่ใช่การพักผ่อน แต่คือการกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เพื่อแบกรับบาปของทุกคนไปชั่วนิรันดร์ ร่างของเขาถูกตรึงอยู่กับแท่นบูชาหิน สายเลือดหลั่งไหลไม่หยุด หน้ากากเหล็กของเขาหลอมละลายไปกับศิลาจารึก และเสียงสวดก็ยังคงไม่หยุดลง อันนี้เป็นเนื้อเรื่องแบบไม่ใช่ Good Ending และ True Ending นะครับ แต่เป็นการจบแบบปกติตามที่เกม setting มาให้ หากคุณไม่ได้ผ่านเงื่อนไขของเกมไปก่อนนะครับ ทีนี้แล้วเรามาต่อกันที่ลักษณะของเกมมันครับ เกมนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากศิลปะศาสนาคาทอลิกตอนใต้ของสเปน โดยเฉพาะเซบียาครับ ช่างแกะสลัก Holy Week ที่เห็นในขบวนแห่ช่วงอีสเตอร์ของเซบียา งานจิตรกรเช่นโกยา วาลันสเคส เมริโร เรบิลา และเซบาลัน เซเบซาชี้ว่ามันคือพื้นฐานศิลปะที่มักมีบรรยากาศที่มืดมนแต่ยังงดงามครับ คล้ายๆกับศิลปะแนวโกธิก บวกกับเรเนซองส์เบาๆ แรงบันดาลใจโดยรวมได้มาจาก Castlevania Metroid ควบรวมไปกับเกมแนว Souls-like นั่นเองครับ ผสมกลิ่นอายแบบ Doom Devil May Cry Ghost and Ghost และ Strider เป้าหมายก็คือเป็น combat ที่มีน้ำหนักและสนุกเหมือน Doom แต่กลับไปกลับมาแบบ Metroid อิทธิพลจากโป เลิฟคราฟ บัมสโตเกอร์ โคนันดอย และกายเดอร์มัสตูเปแซนและอื่นๆครับ และที่สำคัญเลยครับ คือเหตุการณ์ Spanish Inquisition ที่เป็นแรงผลักดันให้เกิดเนื้อเรื่องของเกมนี้นั่นเอง ทีนี้เรามาต่อกันที่เหตุการณ์จริงกันครับ อะไรเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกันแน่ หลังจากสิ้นสุดสงครามเลคอนกิสตาในสเปน เหล่ากษัตริย์คริสต์นิกายคาทอลิก พระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่สอง และพระราชินีอลิซาเบธที่หนึ่ง ได้ก่อตั้งศาลไต่สวนแห่งความเชื่อ หรือที่รู้จักกันในชื่อ Spanish Inquisition เมื่อปี หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด โดยที่เป้าหมายของมันนั้นไม่ใช่เพื่อค้นหาความจริงครับ แต่เพื่อปกป้องความถูกต้องของความเชื่อในแบบของพวกเขาเอง ตามมาตรฐานของรัฐและศาสนา เพื่อกำจัดผู้ทรยศจากภายในครับ เดิมทีการไต่สวนมุ่งไปที่ผู้กลับใจ ชาวยิว และชาวมุสลิม ที่ถูกบังคับให้เปลี่ยนมานับถือคาทอลิกภายใต้คำสั่งของราชวงศ์ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง และปี หนึ่งพันห้าร้อยสอง ผู้ใดปฏิเสธต้องลี้ภัยหรือพบกับความตายเท่านั้น ผู้ที่ยอมเปลี่ยนศาสนาก็ต้องเผชิญกับการจับกุม ทรมาน และข้อกล่าวหาว่าแอบกลับไปนับถือศาสนาเดิมในความลับ การไต่สวนจึงกลายเป็นเครือข่ายล่าปีศาจ ล่าแม่มด ที่แผ่ขยายครอบคลุมอิตาลีใต้ อเมริกาใต้ และทุกเขตการปกครองของราชวงศ์สเปนครับ เป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่เพียงแค่พวกนอกรีตเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นพ่อมดแม่มด ผู้ที่นับถือโปรเตสแตนต์ ผู้ถูกกล่าวหาว่าล่วงประเวณี ผู้เล่นไสยศาสตร์ แม้แต่กลุ่มฟรีแมนสัน หรือกลุ่มที่กล่าวอ้างฟรีแมนสันเองก็เช่นกันนะครับ พิธีกรรมประจานที่เลื่องชื่อคือออโตเดอเฟ งานประหารหมู่ที่จัดขึ้นต่อหน้าสาธารณชน โดยผู้ถูกกล่าวหาจะถูกพาเดินขบวน รับคำตัดสิน และเผาทั้งเป็นในเปลวไฟแห่งการไถ่บาป แม้ว่า Inquisition จะดำเนินอยู่กว่า สามร้อยห้าสิบ ปี และมีผู้ถูกกล่าวหาเกือบ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน แต่มีเพียงราว สามพัน ถึง ห้าพัน คนเท่านั้นที่ถูกประหารชีวิตครับ ทว่าโทษที่เหลือเช่นการล้างบาปแบบใช้แรงงาน การยึดทรัพย์ และจำคุกตลอดชีวิต กลับทำลายชีวิตคนนับไม่ถ้วน และเมื่อพิจารณาโครงสร้างของอำนาจ ศาสนาไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือปลอบโยนวิญญาณเท่านั้นครับ แต่มันกลับถูกใช้เป็นคมดาบของราชสำนัก แต่ต้นตอของกระแสความรุนแรงนี้ย้อนกลับไปให้ลึกกว่านั้นครับ คริสตศาสนาเริ่มจากการถูกเบียดเบียนในสมัยโรมัน แต่เมื่อจักรพรรดิคอนสแตนติโนเปิลรับรองศาสนาคริสต์ในปีคริสต์ศักราชที่ สามร้อยสิบสอง ทีโอโดซิอุสที่หนึ่งประกาศให้ความเชื่อในแนวทางนีเซียเป็นศาสนาประจำจักรวรรดิในปี สามร้อยแปดสิบ ครับ อำนาจของศาสนาจักรก็กลายเป็นเครื่องมือลงโทษพวกนอกรีตทันทีครับ กฎหมายโรมันในศตวรรษที่ห้าลงโทษพวกนอกรีตด้วยการยึดทรัพย์และโทษประหาร ชาวยิวในสเปนในยุควิซิกอตก็เริ่มถูกจำกัดสิทธิ ถูกห้ามสมรสและถูกบังคับให้เปลี่ยนศาสนา หรือถูกขับไล่ไปยังดินแดนอื่น ความหวาดกลัวอย่างไร้เหตุผลได้นำมาซึ่งการไล่ล่า การเผาทั้งเป็น และการสูญพันธุ์ทางจิตวิญญาณครับ ในศตวรรษที่ สิบสาม พระสันตะปาปา ลูซิอุสที่สาม ได้จัดตั้ง Inquisition ฉบับศึก เพื่อจัดการกับกลุ่มคาธาหรือคาทาลิซึมในฝรั่งเศสใต้ ซึ่งหากใครยังไม่ได้ดูคลิปนี้แล้วก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่มุมขวาบนนะครับ แม้แต่บัลลังก์พระคริสต์ก็ยังไม่เปิดให้กับผู้เชื่อแบบอื่นโดยนั่นเองครับ หลังจากนั้นอีกไม่กี่ทศวรรษ พระสันตะปาปาอินโนเซนต์ที่สี่ได้อนุมัติให้ใช้งานเครื่องทรมานอย่างเป็นทางการในการสอบสวนความเชื่อ ชาวยิวในยุโรปก็ไม่รอดจากกระแสความเกลียดชังครับ พวกเขาถูกจำกัดให้อยู่ในเกตโต ห้ามเข้ารับตำแหน่งราชการ และหนังสือศาสนาถูกเผาทำลายครับ แม้มีราชาที่พยายามจะปกป้อง เพราะเห็นประโยชน์จากภาษี แต่เมื่อกระแสต่อต้านยิวพุ่งสูง ราชวงศ์ก็กลับลำ ใช้ความเกลียดชังเพื่อเสริมอำนาจตนครับ ครูเสดของชาวบ้านในปี หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เริ่มต้นเพื่อขับไล่มุสลิมจากสเปน แต่จบลงด้วยการสังหารหมู่ชาวยิวในฝรั่งเศสและสเปนแทนครับ และในปี หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด การเนรเทศปลุกระดมได้นำไปสู่การจราจลเผาชาวยิวในเซบียา บาร์เซโลนา และทั่วสเปน กว่า หนึ่งแสน คนเปลี่ยนศาสนาเพื่อเอาชีวิตรอด กลายเป็น conversos ที่ถูกสงสัยและสอดแนมอย่างถาวร ผู้กลับใจจึงไม่ได้รับความรอด แต่กลับกลายเป็นศัตรูในคราบมิตรครับ ถูกประหารถูกเผาถูกทรมานในที่ลับ และใช้เหยื่อบูชายัญในระบบศาสนาแบบรัฐนิยม จนกระทั่งปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ ศาลไต่สวนแห่งสเปนจึงถูกยกเลิกครับ เหลือไว้เพียงตำนานแห่งไฟและควัน และเงาของไม้กางเขนที่เต็มไปด้วยเสียงร้องจากผู้คนที่ไม่มีโอกาสสารภาพ ในช่วงที่พระราชินีอลิซาเบธลาเสด็จมาประทับในเซบียา ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันสี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นักบวชโดมินิกัน ชื่อเฟรอลอนโซ เดโอเจดาได้โน้มน้าวพระองค์ว่า มีพวกกลับใจที่ยังคงนับถือศาสนายิวอย่างลับๆ หรือที่เรียกว่าคริปโตยิว ประปนอยู่ในอาณาจักร รายงานของอาร์คบิชอปแห่งเซบียาเปโด เดอมังโดซาและบาทหลวงโทมัส เดอทอคมาดา ยืนยันข้อกล่าวหานั้น พระราชาทั้งสองจึงขอพระบรมราชโองการจากพระสันตะปาปาซิกตัสที่สี่เพื่อจัดตั้งศาลไต่สวนของสเปน อันนี้คือจุดเริ่มต้นนั่นเองครับ ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด พระสันตะปาปาจึงออกอนุมัติให้จัดการกับผู้ที่เปลี่ยนมานับถือคริสต์แต่ยังคงยึดถือพิธีกรรมบางอย่างของชาวยิว และให้กษัตริย์มีสิทธิแต่งตั้งผู้สอบสวนศรัทธาได้ด้วยตนเองครับ ปี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นักไต่สวนสองคนแรกถูกแต่งตั้ง และเพียงไม่กี่เดือนต่อมาวันที่ หก กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด มีผู้ถูกเผาทั้งเป็น หก คนในพิธีออโตเดอเฟครั้งแรกในเซบียา ผู้คนที่กลับใจหลายพันคนหนีตายไปยังต่างแดน ก่อให้เกิดภาวะประชากรลดลงและเศรษฐกิจที่ทรุดตัวครับ แต่พระราชินีตรัสว่าสิ่งสำคัญยิ่งกว่าคือการชำระล้างแผ่นดินให้บริสุทธิ์จากมลทินแห่งพวกนอกรีต เพื่อจัดการกับปริมาณคดีอันมหาศาล พระสันตะปาปาแต่งตั้งให้นักไต่สวนเพิ่มอีก เจ็ด คน รวมถึงโทมัส เตต่อเกลมาดา ผู้จะกลายเป็นตำนานแห่งความโหดเหี้ยม ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เขาได้บัญญัติกฎ ยี่สิบแปด ข้อของนักไต่สวน และประกาศนิยามความผิดอย่างชัดเจน ไม่ใช่แค่การนับถือศาสนาอื่น แต่แม้แต่พฤติกรรมที่น่าสงสัย เช่น บ้านที่ไม่มีควันจากปล่องไฟในวันเสาร์ แสดงว่าอาจจะกำลังถือศีลสัปปโต แบบที่ชาวยิวทำกัน หรือซื้อผักจำนวนมากก่อนวันปัสกา ก็เพียงพอจะทำให้ถูกสอบสวน ทรมานและถูกกล่าวหาครับ ในศาลของ Inquisition ไม่มีหลักฐานปรากฏชื่อโจทก์จำเลยถูกมองว่ามีความผิดโดยอัตโนมัติ และภายใต้เครื่องทรมานด้วยการกดน้ำฉีกแขนแขวนไว้กับน้ำหนัก ผู้คนก็สารภาพเพื่อหลุดพ้นจากความเจ็บปวด การสารภาพต้องกระทำต่อหน้าสาธารณชนในออโตเดอเฟไม่ใช่เพื่อไถ่บาปแต่เพื่อเป็นการศึกษาและข่มขวัญมหาชน ดังที่ฟรานซิสโกเปนานักกฎหมายของศาสนจักรกล่าวไว้ในปี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ออโตเดอเฟกลายเป็นมหกรรมศักดิ์สิทธิ์ครับ มีผู้คนแห่เข้าร่วมอย่างเนืองแน่น ในปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ พระเจ้าชาร์ลที่สองแห่งสเปน ฉลองพิธีอภิเษกสมรสของตน โดยการเผาคน ยี่สิบเอ็ด คนที่พลาซาเมเยอร์ต่อหน้าผู้ชม ห้าหมื่น คน ผู้ที่สารภาพได้รับโทษต่างกันไป ตั้งแต่การโบยกลางแจ้ง การเนรเทศ การใช้แรงงาน ในเรือกัลลี ไปจนถึงจำคุกตลอดชีวิต แต่ไม่ว่าโทษใด ทรัพย์สินจะถูกริบเสมอครับ เฉพาะช่วงปี หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก ถึงปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม ศาลไต่สวน แปด แห่ง ยึดเงินกว่า แปดสิบเจ็ด ล้าน มาราเวลี จากเหยื่อ แม้แต่ผู้ที่คืนดีกับพระศาสนจักรแล้วก็ยังถูกแบนจากการเป็นหมอ เภสัชกร หรือเจ้าหน้าที่รัฐ รวมถึงลูกหลานอีก สองสาม รุ่นข้างหน้าก็ยังถูกตราหน้าด้วยเช่นกันครับ ใครที่ปฏิเสธการสารภาพหรือกลับไปเชื่อแบบเดิมจะถูกประหารทันทีในช่วงปี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ คือยุคที่มีการประหารมากที่สุดราวๆ สองพัน คน ส่วนใหญ่มาจากเชื้อสายยิวครับ และแล้วในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เหล่ากษัตริย์แห่งคาสตีลได้ออกกฤษฎีกา อาฮัมบรา สั่งเนรเทศชาวยิวทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพศหรือวัยใด ให้ออกจากราชอาณาจักร ห้ามหวนกลับมา ห้ามช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้น แม้จะมีการกล่าวอ้างว่า แปดแสน คนถูกขับไล่ แต่ข้อมูลจากสมัยใหม่บอกว่ามีชาวยิวราว สี่หมื่น ถึง หนึ่งแสน คนต้องอพยพนั่นเองครับ พวกเขากลายเป็นชาวยิวเซฟิดีม หนีไปยังโปรตุเกส ซึ่งก็ถูกบังคับให้เปลี่ยนศาสนาอยู่ดีในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด และบางส่วนก็หนีไปโมร็อกโก อิตาลี และจักรวรรดิออตโตมัน โดยมีเมืองซาโลนิกิกลายเป็นแหล่งหลอมรวมของชาวยิวอพยพแห่งใหม่ครับ แต่ความโหดเหี้ยมนั้นยังไม่จบเพียงแค่นั้นครับ ในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด มีการเผาชาวซูเอตา หรือชาวยิวกลับใจจากมายอกาถึง สามสิบเจ็ด คน การไต่สวนยังคงเดินหน้าจนถึงศตวรรษที่ สิบเก้า และบุคคลสุดท้ายที่ถูกพิพากษาในข้อหาเป็นคริปโตยิว คือมานูเอล แซนดิเอโกวีวา ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด แม้จะมีชาวยิวที่กลืนเข้ากับสังคมคาทอลิกได้ในภายหลัง แต่ร่องรอยการกดขี่ในรูปแบบกฎหมายและความบริสุทธิ์ของสายเลือด หรือ Limpieza de Sangre ก็ยังคงอยู่จนถึงศตวรรษที่ ยี่สิบ กว่าที่ชาวยิวจะได้รับอนุญาตให้กลับมาอาศัยในสเปนต้องรอจนถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด และคำสั่งเนรเทศในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ก็เพิ่งถูกยกเลิกอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ครับ หลังจากปี หนึ่งพันห้าร้อยสอง พวกมุสลิมในแคว้นกรานาดาได้รับคำสั่งให้เลือกระหว่างการเปลี่ยนมานับถือคริสต์หรือไม่ก็ต้องเนรเทศออกนอกประเทศ เช่นเดียวกับเหตุการณ์ในอารากอน หลังการลุกฮือของชาวบราเธอร์ฮูดในช่วงปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึงแม้มีคำสั่งให้ขับไล่พวกโมเลสโกอย่างไรก็ตาม ในบางพื้นที่ที่เคยอยู่ร่วมกับชาวมุสลิมมานานกว่า ห้าร้อย ปี ชาวบ้านกลับให้ความคุ้มครองพวกเขา และเพิกเฉยต่อคำสั่งเนรเทศอย่างเปิดเผยครับ การก่อจลาจลที่อัลปาจูลัสในช่วงปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ยิ่งทำให้รัฐจับตามองพวกมุสลิมมากยิ่งขึ้น พวกเขาถูกกล่าวหาว่าส่วนใหญ่ยังคงปฏิบัติตามหลักศาสนาอิสลามแบบลับๆ แม้ในเบื้องต้น Inquisition ยังไม่ลงโทษรุนแรงนัก แต่ก็เริ่มค่อยๆ เบียดและขับไล่จำกัดเสรีภาพมากขึ้น โดยเฉพาะในเขตกรานาดา ในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้า กษัตริย์ฟิลิปที่สาม ได้ออกคำสั่งขับไล่โมริสกอสทั้งหมดจากสเปน พวกเขาถูกห้ามนำทรัพย์สินเงินตราหรือทองคำติดตัวไปด้วย และหากไม่ยอมออกไปจะต้องโทษประหารชีวิต จำนวนผู้ถูกขับไล่คาดว่ามีมากถึง สามแสน คน โดยเฉพาะแคว้นบาเลนเซียที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างหนัก แม้จะมีการลักลอบกลับมา แต่ศาสนาอิสลามในสเปนก็ค่อยๆสูญพันธุ์อย่างสิ้นเชิงในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด การแบ่งแยกเลือดบริสุทธิ์หรือ Limpieza de Sangre กลายเป็นกฎหมายที่บังคับใช้ในวงกว้าง ห้ามไม่ให้ลูกหลานของชาวยิวหรือมุสลิมที่นับถือคริสต์เข้ารับราชการ เป็นนักบวชหรือแม้แต่ให้ปากคำในศาลได้ในปี หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ รัฐมีคำสั่งให้จัดทำบัญชีประวัติวงตระกูลของชายทุกคน เพื่อแยกว่าเป็นชาวคริสต์แท้หรือไม่ แม้ชาวยิวเปลี่ยนศาสนาหลายคนจะหลอมรวมกับสังคมในที่สุดแต่กฎหมายเหล่านี้ได้กลายเป็นรากฐานของการเหยียดเชื้อชาติทางศาสนาที่ดำรงอยู่จนถึงศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยเฉพาะในเกาะมายอร์กาที่แม้แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ก็ยังไม่อนุญาตให้ชาวเซอร์ตาซึ่งเป็นลูกหลานของชาวยิวที่เปลี่ยนศาสนาเป็นบาทหลวงในโบสถ์ใหญ่ นอกเหนือจากนี้แล้วแม้คริสเตียนด้วยกันเองยังถูกประชาทัณฑ์ด้วยไม่ต่างกันเลยครับเพียงแค่ต่างนิกายหรือต่างความเชื่อหรือมีความคิดที่แตกต่างกันไปนิดหน่อยเท่านั้น แม้จะมีเรื่องเล่ามากมายว่า Inquisition จับโปรเตสแตนต์มาฆ่าแต่ความจริงแล้วมีโปรเตสแตนต์อยู่ในสเปนน้อยมากผู้ที่โดนกล่าวหาว่าเป็นลูเทอแรนนั้นบางครั้งเพียงแค่แสดงออกทางความคิดหรือวิพากษ์วิจารณ์นักบวชก็อาจถูกจับและประหารได้ทันทีครับ กลุ่มแรกที่ถูกพิจารณาคดีคือพวก อารัมบาดอสพวกนี้เป็นนักบวชลึกลับที่มีแนวคิดแบบอีราสมุส แม้หลายคนจะไม่ได้ถูกประหารแต่อีกมากถูกตัดสินจำคุกครับ ในช่วงปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง มีคดีของโปรเตสแตนต์กลุ่มหนึ่งในเมืองบายาโคริสและเซบียาทำให้มีผู้ถูกประหารชีวิตราวหนึ่งร้อยรายและ Inquisition ก็ใช้จังหวะนี้กวาดล้างโปรเตสแตนต์ในสเปนอย่างเบ็ดเสร็จครับแต่หลังจากนั้นการกดขี่ลดลงเป็นอย่างมากครับโดยเฉพาะในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบหก มีเพียงราวสองร้อยรายที่ถูกกล่าวหาและส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เป็นโปรเตสแตนต์จริงๆด้วยบางคนแค่กินเนื้อในวันศุกร์หรือพูดจาเสียดสีศาสนาก็ถูกตราหน้าว่าเป็นพวกนอกรีตแล้ว ที่น่าสลดคือโทษของโปรเตสแตนต์ในสเปนนั้นไม่ได้เกิดจากความเชื่อเป็นอย่างเดียวแต่เป็นเพราะพวกเขาถูกมองว่าเป็นสายลับจากต่างชาติหรือศัตรูของรัฐ ส่วนชาวคริสต์นิกายออร์โธดอกนั้นแม้จะมีสิทธิ์ถูกสอบสวนด้วย Inquisition แต่กลับแทบไม่ถูกแตะต้องเพราะสเปนไม่เคยมีสงครามใหญ่กับประเทศออร์โธดอกเลย อย่างไรก็ตามมีตำนานหนึ่งกล่าวว่านักบุญเปโตร แห่งอาลิวเคยถูกทรมานโดยผู้เผยแพร่ศาสนาในอเมริกาเหนือแต่บันทึกนี้ไม่ปรากฏในเอกสารของ Inquisition อย่างเป็นทางการจึงยกเป็นที่ข้อถกเถียงจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองครับ ในรัชสมัยของพระเจ้าชาร์ลที่สี่แห่งสเปนประมาณปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปด แม้จะมีความหวาดกลัวอย่างล้นหลามต่ออิทธิพลของการปฏิวัติฝรั่งเศสที่กำลังโหมกระหน่ำทั่วยุโรปแต่กระแสแห่งเหตุผลและแนวคิดแบบเรืองปัญญาหรือ Enlightenment ก็ยังคงฝังรากลึกในดินแดนแห่งกระทิงแดงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้รัฐบาลสเปนเริ่มหันมาสนใจความเป็นอยู่ของประชาชนมากกว่าการควบคุมเชิงศีลธรรมและพิธีกรรมกลไกอำนาจของศาสนจักรในระบบศักดินาหรือเซนอริออสจึงถูกตั้งคำถามครับทรัพย์สินอันมหาศาลที่สั่งสมโดยศาสนจักรกลายเป็นสัญลักษณ์ของอุปสรรคต่อความก้าวหน้าทางสังคม อำนาจของบัลลังก์ราชันค่อยๆขยายตัวกลายเป็นที่พักพิงใหม่ของนักปราชญ์และนักคิดเสรีนิยม ขุนนางผู้มีอิทธิพลอย่างมานูเอลโกดอยและอันโตนิโออัลกาลากาเลียโน ต่างแสดงจุดยืนตรงข้ามกับ Inquisition อย่างเปิดเผย พวกเขามองว่าหน่วยงานนี้ไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากเครื่องมือแห่งการเซ็นเซอร์ที่ล้าสมัยและกลายเป็นตัวแทนของคำครหานานาชาติ ที่รู้จักกันในชื่อตำนานดำของสเปนหรือ Spanish Black Legend อันนี้เป็นเรื่องจริงที่ยิ่งใหญ่เลยครับ เขากล่าวว่า Inquisition น่ะเหรอ อำนาจอันน่าสะพรึงกลัวในอดีตก็สูญสลายไปหมดแล้ว บัดนี้สำนักงานศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่เหลืออะไรเลย นอกจากเป็นเพียงแค่คณะกรรมการตรวจสอบหนังสือเท่านั้น การล่มสลายครั้งแรกของ Inquisition เกิดขึ้นในยุคที่นโปเลียนยึดครองสเปนและสถาปนาโจเซฟโบนาปาร์ตเป็นกษัตริย์ ประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อยแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง และปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม รัฐสภาเสรีนิยมแห่งกาดิชได้ประกาศยกเลิก Inquisition อย่างเป็นทางการ ส่วนหนึ่งเป็นผลสืบเนื่องจากการที่สำนักงานศักดิ์สิทธิ์ออกมาประณามประชาชนที่ลุกฮือขับไล่กองทัพฝรั่งเศส ทว่าเมื่อพระเจ้ากษัตริย์เฟอร์ดินานด์ที่เจ็ด ได้อำนาจคืนในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ เขาก็ฟื้นฟู Inquisition กลับมาอีกครั้งหนึ่ง คนในกลายเป็นผู้แฉครับ ควนอันโตนิโอ ยอเรนเต อดีตเลขาธิการใหญ่ของ Inquisition ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า กลับกลายเป็นผู้นำขบวนโบนาปาดิสที่แปรพักและลี้ภัยไปฝรั่งเศส เขาได้ตีพิมพ์บันทึกวิจารณ์ Inquisition ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด โดยอาศัยเอกสารลับภายในองค์กรนั่นเอง นั่นเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้ Inquisition ถูกยกเลิกอีกครั้งในช่วงรัฐบาลเสรีนิยม สาม ปีที่เรียกว่า Trienio Liberal อย่างไรก็ตามระบอบเก่าก็ยังคงไม่หมดลมหายใจเลยทีเดียวครับ ในยุคทศวรรษอัปมงคลหรือ Ominous Decade Inquisition แม้จะไม่ถูกฟื้นขึ้นมาอย่างเป็นทางการ แต่กษัตริย์เฟอร์ดินานด์ก็จัดตั้งสภาแห่งความเชื่อ หรือ Juntas de la Fe ขึ้นในแต่ละมณฑล ซึ่งทำหน้าที่ไม่ต่างจาก Inquisition เดิมเลย คดีสุดท้ายครับ คือผู้ที่ถูกประหารชีวิตรายสุดท้ายจากกระบวนการของ Inquisition คือไคเอตาโน ริโปร ครูสอนหนังสือผู้เผยแพร่แนวคิดเทวนิยม เขาถูกแขวนคอที่เมืองเบเลนเซีย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก คดีนี้สร้างความตกตะลึงไปทั่วยุโรป และกลายเป็นสัญลักษณ์ของความล้าหลังที่ฝังรากลึกในสเปน ท้ายที่สุดในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ พระราชินีมาเรียคริสตินาแห่งเนเปิล ผู้เป็นสำเร็จราชการแทนอิซาเบลล่าที่สอง ได้ลงพระนามในพระราชกฤษฎีกายกเลิก Inquisition อย่างถาวร พร้อมการรับรองจากประธานคณะรัฐมนตรีฟรานซิสโก มาร์ติเนส เดลาโลซา แม้พระราชกฤษฎีกา อารัมบา ซึ่งขับไล่ชาวยิวจะสิ้นสุดไปนานแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ถูกยกเลิกอย่างเป็นทางการจนกระทั่งถึงในวันที่ สิบหก ธันวาคม ปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ในยุคของฟรานซิสโก ฟรังโก ซึ่งเป็นผลมาจากการประชุมวาติกันที่สอง ที่ปฏิเสธคำสอนเดิมซึ่งกล่าวหาชาวยิวว่าเป็นผู้ฆ่าพระเจ้า บรรยากาศแห่งการกดขี่ที่ยืดยาวนานมาหลายศตวรรษนำไปสู่การอพยพครั้งใหญ่ของชาวยิวและโปรเตสแตนต์จากสเปนและโปรตุเกส ทว่าผลกระทบกลับไม่ได้หยุดแค่ในด้านศาสนาครับ นักเศรษฐศาสตร์และนักประวัติศาสตร์บางคนเชื่อว่าการขาดหายไปของกลุ่มที่มีความสามารถทางตัวเลขสูงกว่าเดิมค่าเฉลี่ย เช่นชาวยิวและคริสเตียนนอกนิกายโรมันคาทอลิก ส่งผลต่อการชะงักของการพัฒนาทางเศรษฐกิจของทั้งสเปนและโปรตุเกสเป็นอย่างมาก แม้จะมีการเปลี่ยนอาชีพจากงานในเมืองไปสู่ชนบท แต่ความสามารถทางคณิตศาสตร์ยังคงติดตัวพวกเขาไปด้วย แต่เนื่องจากการแบ่งแยกชนชั้น และการบีบบังคับให้ออกจากประเทศ ความรู้และทักษะจึงไม่สามารถแพร่ขยายไปสู่ประชากรส่วนใหญ่ได้ และกลายเป็นศักยภาพที่ถูกตัดทิ้งไปโดยปริยายนั่นเองครับ ผลลัพธ์ของเหตุการณ์ Spanish Inquisition นั้นไม่อาจกล่าวได้ว่าเป็นเพียงหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ หากแต่มันคือบาดแผลอันใหญ่หลวงที่ฝังรากลึกลงไปในจิตวิญญาณของยุโรปเป็นเวลาหลายศตวรรษในทางรูปธรรมครับ มันทำให้ชาวยิวและชาวมุสลิมจำนวนมาก มหาศาลต้องอพยพ ถูกบังคับให้เปลี่ยนศาสนา ถูกทรมาน หรือแม้แต่ประหารชีวิต ผู้ที่ถูกกล่าวหาโดยความแค้นส่วนตัวถูกจับกุมแม้ไม่มีหลักฐาน ต้องสละสมบัติ ถูกเผาทั้งเป็นกลางจัตุรัส และถูกประณามว่าเป็นศัตรูของพระเจ้า เพียงเพราะไม่เข้ารูปแบบเดียวกับผู้มีอำนาจที่ต้องการ ผลทางวัฒนธรรมคือ การล่มสลายของความหลากหลาย การลดทอนความคิดเชิงวิพากษ์ และการฝังรากของระบบเลือดบริสุทธิ์ หรือ Limpieza de Sangre ที่วางรากฐานให้กับการเหยียดเชื้อชาติอย่างเป็นระบบ จนสืบทอดยาวนานมาจนถึงยุคปัจจุบันเลยทีเดียวครับ ง่ายๆว่าชาวสเปนในปัจจุบันนั้นยังมีความเหยียดเชื้อชาติอยู่สูงเลยทีเดียว และทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องอะไรกับ Blasphemous เกมนี้นั่นเอง เกม Blasphemous เปรียบเสมือนบทกวีของความปวดร้าวที่สะท้อนผลพวงของความศรัทธาอันบิดเบี้ยวศรัทธาที่ควรเป็นแสงนำทางกลับกลายเป็นเครื่องมือควบคุมศีลธรรมความกลัวความรุนแรงเกมจึงนำเสนอโลกที่จมอยู่กับความบาปความเจ็บปวดและการลงโทษแบบไร้ที่สิ้นสุดเหมือนกับการเป็นภาพสะท้อนของโลกหลัง Spanish Inquisition ผ่านสุนทรีที่ทั้งงดงามและน่าสะพรึง ศาสนาจักรในเกมไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้นำทางวิญญาณหากแต่เป็นสถาบันแห่งการลงทัณฑ์ที่ลืมไปแล้วว่าจุดประสงค์ดั้งเดิมของความเชื่อคืออะไร ตัวเอกอย่าง The Penitent One ต้องเดินผ่านความเจ็บปวดและตราบาปเพื่อไถ่ถอนบาปของตนและโลกนี่จึงไม่ใช่เป็นเพียงแค่เกมแอคชั่นแต่คือการเดินทางสู่การชำระใจ เกมกับความจริงต่างกันอย่างไรนั่นเหรอในประวัติศาสตร์จริงพระเยซูไม่เคยสอนให้ผู้ใดทรมานกันครับ และอันนี้คือคำสอนจริงๆไม่ว่าจะนิกายไหนๆก็ตามก็ต้องพูดแบบเดียวกันครับพระองค์ไม่เคยสอนให้ใครลงโทษเผาคนอื่นหรือประณามผู้ที่แตกต่างตรงกันข้ามพระองค์ทรงยื่นมือไปหาหญิงโสเภณีคนเก็บภาษีคนเป็นโรคเรื้อนพระองค์ทรงสอนให้เรารักศัตรูให้อภัยเจ็ดครั้งเจ็ดหนเจ็ดสิบเจ็ดครั้งและยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปของโลกพระเยซูตรัสว่าความจริงจะทำให้ท่านเป็นอิสระในยอห์นบทที่แปดข้อที่สามสิบสองนี่ไม่ใช่กฎหมายไม่ใช่พิธีกรรมไม่ใช่โทษทัณฑ์แต่มันคือความรักอย่างแท้จริงครับ ดังนั้นในเกม Blasphemous และเหตุการณ์ Spanish Inquisition ต่างมีสิ่งหนึ่งที่เตือนใจเราตรงกันก็คือเมื่อมนุษย์พยายามเป็นพระเจ้าเสียเองนรกจะถูกสร้างขึ้นบนโลกอย่างแท้จริงครับ อำนาจทางศาสนาที่ไร้ซึ่งความรักย่อมกลายเป็นอาวุธที่อันตรายที่สุดไม่ต่างจากดาบที่ไร้ปอกหากไม่มีเมตตาและความอ่อนโยนศาสนาย่อมกลายเป็นสิ่งที่ฆ่าจิตวิญญาณและในท้ายที่สุดนี้อะไรคือสิ่งที่พระเยซูสอน พระองค์ทรงสอนว่าจงรักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง มัทธิวบทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า พระองค์ไม่ได้เรียกเราให้เป็นผู้พิพากษา แต่ให้เป็นผู้รับใช้ พระองค์ไม่ตรึงกางเขนเราไว้ด้วยโซ่ของบาป หากแต่ตรึงพระองค์เองไว้แทนเราบนกางเขน และนี่แหละครับคือสาระสำคัญที่ทั้งเกม Blasphemous และประวัติศาสตร์อันโหดร้ายต่างพยายามเตือนใจเราทุกคน จงอย่าให้ความศรัทธากลายเป็นโซ่ตรวน จงอย่าให้ความเชื่อกลายเป็นกรงขัง และจงอย่าให้พระเจ้าในใจเราถูกแทนที่ด้วยอำนาจของมนุษย์ และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็อย่าลืมบอกกันไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างด้วยความสุภาพและปัญญาชนนะครับ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไปทำคลิปต่อไป และอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ The Mythos Requiem ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ